มีไตรสรณคมแล้วประเสริฐเลิศล้ำที่สุด ยิ่งกว่าการทำประกันร้อยล้านแสนล้าน เพราะว่าจะประกันตัวเองได้ว่าบ่ตกต่ำอย่างแน่นอนคือมีไตรสรณคม ต่อยอดก็มาถึงศีลบัด ศีลข้อเดียว ใจดีสีงามจิตใสใจสะอาดเฮ็ดได้บ่รักษาได้บ่ หืม บ่ต้องท่องหยังก็ได้รักษาใจดีให้ตลอดมื้อตั้งแต่ตื่นขึ้นจนยามหลับนั่นนะ ถ้าสิใจหายนะบ่แม่นเฮากูมาแล้วอีสิมาหายขี้ตัวว่าซั่นจำได้อยู่บ่เฮ็ดได้บ่แนวนั้น ง่ายดีบ่ ถึงสิบ่ได้มาสมาทานศีลกับท่านพระอาจารย์เพิ่นนี่ก็ใจดีใจดีศีลก็อยู่หั่นธรรมะก็อยู่หั่น บ่ยากเด้นี่ นี่แหละแม่ เมื่อใจดีแล้วเรียกว่ามีศีลมีไตรสรณคมแล้ว มาทำทานมาให้ทานโอ้ย แม้แต่ข้าวเม็ดผักผักสิน้อยก็ได้หลายหลาย ทานเงินบาทหนึ่งซ้ำเงินอีกแสนบาทมันจะเกิดขึ้นแสนเท่าผลทานของเฮานั่นเด้แน่ เฮามีไตรสรณคมมีศีลครูบาอาจารย์เพิ่นมีธรรมะรักษาศีลมาได้หนึ่งบาทเท่ากับแสนเท่าได้หลายแฮงตอนนี้ทำนั่นได้หลายแต่มองบ่เห็น ตายไปนี่เห็นเบิดแต่เฮ็ดบ่ได้บาด เสียดายเด้เฮ็ดบ่ได้คือบ่เฮ็ดไว้น้อแต่กี้มีเงินมีทองมีโอกาส จังว่ามีสิไปโอ้อาวอยู่ หลังตายเด้อ เฮ็ดไว้ทำไว้ แล้วอย่ารอให้ลูกหลานเฮ็ดให้เด้ ทำไปตัวเฮาเองตอนนี้ มีโอกาสเฮ็ดโลดทำโลด ทำบุญ นะ ชีวิตเฮาผ่านมาหลายแล้วพ่อแม่ บาปบุญคุณโทษก็เฮ็ดมาเบิดแล้วเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าก็ใหญ่มาแล้ว พ่อแม่สิอาศัยหยังต่อไปนี้ถ้าบ่แม่นศีลบ่แม่นธรรมแม่นบ่ แม่นอยู่บ่พ่อหรือสิไปม่วนไปซื่อนำเขาอยู่บ่ สิ่งนั้นบ่เป็นบุญเด้อสิบอกให้ ความม่วนซื่นโฮแซว ปรกปรกนั่นบ่แม่นบุญพี่น้องทั้งหลายฟังมาแน่บ้านใดก็ตามพุทธบริษัททั้งหลาย พระอาจารย์ก็คิดว่าเป็นบุญ พ่อมาบวชแล้วอ่านพระไตรปิฎก ความเพลิดเพลินมหรสพครบงานความม่วนซื่นโฮแซวเป็นบาป เป็นกิเลสตัวหนึ่งเป็นราคะโทสะโมหะ พระพุทธองค์ว่าจังซั่นเมื่อบุคคลปรารถนาจะทำบุญปรารภบุญปีหนึ่งมีเพียงเดียวเพิ่นมาเพ่นตลอดพรรษาตั้งใจไปมื้ออื่นหรือมื้อนี้ เฮ็ดให้ถึงบุญเต็มๆต้องตรงโลดหน้า อย่าเอาอกุศลอย่าเอาบาปเข้ามาแทรก เปรียบเสมือนน้ำใสๆเต็มแก้วอย่าเอาขี้ตมมาใส่ นะเฮ็ดบุญให้ถึงให้ต้องฉะนั้นแล้วทานที่เป็นบาปก็มีอยู่ได้แน่ ทานที่เป็นบาป ยังหูอยู่บ่มีร้อยเจ็ดมาหลายแล้วจะเฮาก็ได้หลงเจ็ดมาหลายแล้วบ่จัก ทานที่เป็นบาปคือหยัง น้ำเมาทานน้ำเมา บาดนี้เฮาว่าแต่เฮ็ดบุญบาดมีสิบ่โลดบาด มีมาใหม่ได้แม่ เรายาปาปีนี่มีมาใหม่ครั้งพุทธกาลทำบุญนั้นบ่มีสิ่งเหล่านี้ นางทาสีเป็นคนงานเขาห่อเขาใส่พกสินตอนเช้ากินอยู่บ้านคาบหนึ่งห่อใส่พกสินไปเฮ็ดงานอยู่ป่าเที่ยงก็กินข้าวนี่ แลงมากินอยู่บ้านถ้าเสียสละห่อข้าวอันนี้ก็คือบ่มีกินเที่ยง แม่ นะ นางยางไประหว่างทางพ่อกับพระคุณเจ้าพระพุทธองค์ เกิดศรัทธาเกิดความปีติ ตั้งใจว่าสิใส่บาตรถวายทานจิตโดนหนึ่งโอ้มันสิได้กินเที่ยงนี่สู้กันได้บาตอืมโอกาสสิใส่บาตรพวกนี้โอ้ใส่อดได้สู้ไปสู้มานะเราเสียสละเอาอดเป็นอดทำบุญแล้วงานนี่ว่าซั่น ออกมาใส่บาตรทำบุญปุ๊บ ก็ยังคิดว่าสิฉันให้บ่น้อเป็นทาน หยาบทานบ่บ่แม่นของดีคือเพิ่นเพิ่นสิฉันให้บ่น้อยังหำฮอดอยู่นะ พระคุณเจ้าพระองค์ฮู้จักว่าว่าราจิตก็ได้ ลงนางลุกนางปูอาสนะคบฉันให้ดีใจปลื้มใจได้ไปสวรรค์นะ เพียวๆเลย ถ้าเพียวๆเลย ผู้ให้บริสุทธิ์ ศรัทธาเต็มเปี่ยมแม่นบ่แม่ บ่ได้สมาทานศีลซ้ำแต่เพิ่นมีศีลความดี ที่พระอาจารย์เทศน์มาหันนั่นเนี่ยข้อนี้ข้อเดียวนี่ สิไปสมาทานนำไผล่ะพระธุดงค์เดินมาองค์เดียวแม่คือสิแล่นมาหาอาจารย์เขียวคือสิบ่ทันเนาะ ศรัทธาเต็มเปี่ยมนั่นแหละพ่อ ถ้าศรัทธาหลายได้หลายนี่มื้ออื่นนี่ มาต่างคนก็ต่างได้ผู้ใดเปี่ยมบ่ได้ปลื้มบ่ได้ปิติหลายผู้นั้นได้บุญหลายสวรรค์จะมีหกชั้น ศรัทธาจะเป็นตัววัดบ่ได้วัดที่วัตถุทานวัดที่ศรัทธา ให้เปี่ยมให้ปลื้มเด้อ เฮ็ดคือนางทาสีนี่มันเต็มร้อยแห้งปลื้มแห้งตอนแรกก็สู้กันอยู่ อย่าถ้าพ่อเสียสละเฮาชนะแล้วเต็มร้อยแล้วว่ามาจิตศรัทธาใจดีแล้วไปน้อมถวายทานโดยการให้กับปีติ อิ่มใจในทานพระคุณเจ้าเป็นคบเป็นขัน ก็ได้ไปสวรรค์ได้บุญเต็มร้อยเด้อ ย้อนมาเบิ่งเฮาบาดตอนนี้ ทุกครั้งที่เฮาทานนี่ มันมันบกพร่องหม้องใด พระอาจารย์มองเห็นว่าการกระทำนั้นด่างพร้อยมันมีกิเลสแทรกซึมพอมันมีแนวแทรกพอ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็มีไวรัสนั่นนะ มันก็ได้ทำงานบ่เสถียรเต็มที่อีหยังแนวแทรก เครื่องมึนเมา มหรสพครบงัน เหล้ายาปาปีมันเป็นโทษพอมันบ่ได้เต็มร้อยเมื่อลดบุญเฮา ผ้าไตรก็งดงามกองบุญก็สวยงาม เฮาก็ตั้งใจมาบุญคือบ่ตั้งให้มันเต็มล่ะก็ยังต้องเอาแนวแทรกเข้ามาเอาเครื่องบันเทิงเรื่อนๆเข้ามา มหรสพครบงันก็เป็นบาปเพราะอะไร เพราะว่าคนเฮาเกิดมามีไฟสามกองแม่นบ่โลภโกรธหลงแม่นบ่ ปฏิเสธบ่ได้เนาะลุกลุกลุกอยู่ตอนนี้แม่นอยู่บ่แม่แต่ตอนนี้มันระงับด้วยศีล ความโลภโกรธหลงสามกองนี้มันอยู่ในหัวใจคำว่าบุญนี่คือต้องไประงับดับไฟสามกองนี้ ด้วยศีลด้วยสวดมนต์แม่นบ่ด้วยภาวนาด้วยนั่งฟังธรรมแม่นบ่ตอนนี้พี่น้องทุกคนสงบแม่นบ่ มันระงับไปชั่วคราวแต่ว่ากิริยาที่ไปดูมหรสพครบงันไปหลอกนำทำเพลงไปเบิ่งสิ่งเหล่านั้น ไฟสามก้อนมันเพิ่มขึ้นเนี่ย นึกภาพออกบ่พอมันเพิ่มขึ้นเนาะ บ่ได้เพิ่มฟรีเสียเงินจ้างไม่ต่างหากแม่นบ่ นั่นแหละชาวพุทธทั้งหลายปรารภเหตุแห่งการทำบุญกลับไปทำอกุศลกลับไปทำบาปซะบอกง่ายๆเนาะ มันสิได้บุญบ่บาปถามเนี่ย
บ่ มีแต่บาปครับ
นั่นที่น่ะทำทั้งปวงย่อมเกิดขึ้นมาแต่เหตุแม่นบ่ จะมาพระอาจารย์มาสอนที่ไหน อาจารย์เขียนไปในมุ่นเนี่ยอุ้ยบุญไปต่อที่อาจารย์อยากให้พี่น้องได้ฟังได้ฟังธรรมยากปานใดก็มา มันหายาก ผู้ที่มีศรัทธาที่จะใฝ่ในธรรมแนวนี้บุญในต่อได้พอบุญคือความเงียบความสงบความเป็นปกติความเป็นปกติความระงับ เข้าใจได้เนาะว่าเป็นหยังไปดูหนังฟังแล้วมันจะเป็นบาปไปเพิ่มไฟสามกองนะพอ แม่นบ่ล่ะ เฒ่าๆอยู่บ้านก็คือจังใจดีแต่ถ้าเป็นหมอลำแบบโอ้ย เป็นคนใหม่ไปเลยเห็นบ่ไปเพิ่มโทสะให้ลุกโชนขึ้นอืมเต้นหน้าร้านเสียสักแค่ไหนบ่ได้เมียนเลยเห็นบ่ล่ะแต่จริงก็จะบอกปานนั้นนะที่ล่ะไปเพิ่มราคะให้มันมากขึ้น ไปเพิ่มโมหะความหลงให้มากขึ้นบาดพระอาจารย์สิบอกโทสะพาไปใส่ ผู้ที่ตายในโทสะมีความโกรธเป็นเจ้าเรือนไปนรก ไฟนรกเผาไหม้ เบิดกรรมจากนรกยาวนานแล้วเศษกรรมเป็นเศษกรรมมาเกิดเป็นสัตว์ที่มีพิษ ทั้งงูทั้งขี้เข็บให้เห็นกับขาแม่นบ่กะกรรมที่ไปขาไปตีเขานั่นน่ะแม่นอยู่บ่อยากเป็นแนวนั้นอยู่บ่หวยบ่เอาแล้วเนาะนี่ล่ะนี่คือโทษพอ ความโลภอ่ะเกิดเป็นผีเปรตสิบสองจำพวกได้รับบุญแค่สองจำพวกเท่านั้นที่จริงมีหลายกว่านั้น เกิดเป็นคนไม่ก็รักยกโมโหเขาสร้างกรรมต่อไปอีก เศษมันน่ะนะ บ่ดีแม่นบ่บาปคือกันเนาะเป็นทุกข์ความหลงบาปพอ ความหลงนี่เป็นสัตว์เดรัจฉานแต่แต่สร้างหอดให้หมูหมากาไก่นี่ไปจากคนเบิดหลง ไปเห็นว่าเป็นบุญบ่ได้บุญได้มาเกิดเป็นสิ่งนี้ นั่นนะความรักนี่ก็เป็นความหลง เห็นบอกมีสามีภรรยาคู่หนึ่งห่างกันแห้งนะเพราะนั้นสามีมันตายก่อนกับห่วงเมีย บ่ได้เฮ็ดบาปหลายเพราะสิได้ลงนรกบ่ได้สร้างบุญแล้วบ่ได้ขึ้นสวรรค์ตายปุ๊บกลับมาเกิดปั๊บ เกิดเป็นงูบ่ะเพราะว่าความหลงนี่เป็นโมหะพอโมหะไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน เรื่อยเขาไปที่นอนเมียคนที่ล่ะก็คือมาจะของเป็นผัวคือเก่าเขาสิเห็นนอนบ่ได้แน่หือ เปาะเอาเด่นเนาะเขาก็ฆ่าอีกตายปุ๊บอีก ยังหักบ่ทันเศร้ายังยังหลงหักแห้งนะบ่ปักบ่เป่าจ้ะ ตายปุ๊บมาเกิดอีกบาดไปเป็นหมาบ่น้ำอีก น้ำไป เขาก็แซวนะ ฆ่าอีกเมียก็ได้อายคน ตายปุ๊บมาเกิดอีกสิเป็นงัวบาดพอ น้ำอีกเด้ ก็ยังหักอยู่โอ้คือขาดไปเนาะบาด เฮ็ดจังได๋ล่ะบาดพวกเมียฆ่าอีกเด้อบาดนั่นบ่ละว่าฮักกัน บ่แล้วได้บาดมาเกิดนำอีกบาดเกิดในท้องได้บาด เกิดเป็นลูกเลย โอ้ยออกมาแม่ก็อุ้มบ่ได้แล้วจนเว้าได้สีหน้าเลยอีนาย สมัยใจบาปหยาบช้าสมหักสมแพง ฆ่าเฮามาตั้งสามสี่ชาตินะ บ่อยู่นำเด้อว่าซั่นนะใหญ่มากก็ไปบวชเบื่อหน่าย จังได๋มีเห็นธรรมะนั่นคือโทษของโมหะน่ะนะพ่อ อาจารย์สิบอกว่าเฮาทำบุญเนี่ยอย่าให้มีสิ่งเหล่านี้เข้ามาแทรก จังว่า ศาสนพิธีมีรับศีลมีสวดมนต์มีฟังเทศน์คือเอาแต่บุญไปต่อยไปทางไหนเลยถวายปลื้มปีติ บ้านเฮาเด้อถ้าเฮ็ดถือเฮ็ดต้องเจริญขึ้นเลยพ่อ พระอาจารย์รับประกันเลยครูบาอาจารย์พระคุณเจ้าทั้งหลายก็เป็นโยมมาก่อนก็เฮ็ดแนวนี้ละมาเฮ็ดถือเฮ็ดต้องมีความสุขในตัวเองมีความสุขในครอบครัว นะ วัดว่าก็เจริญชุ่มเย็นขึ้นเราเทพเทวดาก็มารักษาติดตามเฮ็ดหยังก็สะดวกคล่องตัวราบรื่น เนี่ยเจ้าพระอาจารย์ว่า เฮ็ดให้ถือให้ต้องโอกาสจะเอาบุญเต็มๆก็ให้ได้เต็มร้อยเนาะแม่เนาะสมเฮาสวดมนต์ภาวนามาตลอดพรรษาแม่นบ่รักษาเทียนนี่ออกพรรษาเฮ็ดบุญใหญ่เหมือนยิ่งใหญ่มาก เฮ็ดให้ถึงองค์พระศาสดาเลย น้อมถวายแด่สงฆ์ประสงค์ถึงองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าบุญเกิดขึ้นยิ่งใหญ่ที่สุดเลย เอาบุญคักๆเต็มๆเด้อ นะเฮ็ดให้ถือเฮ็ดให้ต้องนะโมหะพาไปเกิด นี่ล่ะอีกกิเลสตัวนึงน่ะนะ เฮาบ่ได้เป็นเฮาผ่านมาแล้วอย่ากลับไปเป็นคือเขา เสวยกรรมไปวิบากไปได้ล่ะ ฮ้อนหนาวคือเฮาหิวคือเฮาแต่ก็ต้องเสวยทุกข์ พี่น้องทั้งหลาย ฮักแพงเด้อเป็นห่วง อยากให้ได้บุญได้หลาย พุทธศาสนาตอนนี้ นะมัน บ่ได้หายไปไส มันถึงคราวแล้วที่อุบาสกอุบาสิกาจะมีความตั้งมั่นจะไม่ซอยกัน พระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์เฮาก็ถูกเบียดเบียนด้วยเหตุต่างๆก็เหลือหน่อยแต่ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ยังมีอยู่แต่พระอาจารย์แล้วตอนนี้โยมฉลาดขึ้น ถ้าพระรูปใดเฮ็ดบ่ถูกบ่ต้องนี่ โยมเริ่มสิฮู้ได้เด้ สื่อออนไลน์ต่างๆโยมได้ฟังเทศน์ขึ้นมามื้อนี้เกิดความเขาเข้าใจถ้าบ่ตั้งมั่นในศีลธรรมสิไปบ่รอดโยมก็ฉลาดแล้วธรรมะเปิดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างทันกันเบิดแล้ว ดังนั้นแล้วพวกเฮาทั้งหลายเอาตนเป็นที่เพิงเอาธรรมเป็นที่เพิงเด้อน้อมเข้าหาครูบาอาจารย์น้อมเข้าถึงพระพุทธศาสนา ฉะนั้นการทำบุญที่ได้บุญหลายนี่ต้องตั้งมั่นไตรสรณคม บวกกับศีลเข้าไป บวกกับความเข้าใจ ฉะนั้นทานที่เป็นโทษ ให้น้ำเมา ให้มหรสพครบงัน ให้ยาพิษ อ่า ยาพิษก็คือน้ำเมาเหล้าตัวเป็นพิษเนาะ ให้เครื่องประหัตประหาร หรือว่าให้สัตว์ตัวผู้เป็นคู่กับสัตว์ตัวเมีย ให้ภาพที่มันเป็นภาพที่ชวนไปทางโมหะโทสะ แต่การตาต่างๆ แต่ภาพเป็นกุศลเนี่ยโอเคอยู่ พี่น้องทั้งหลายจะเฮ็ดบุญ เฮ็ดให้ถืก เฮ็ดให้ต้อง ดีใจนำเฮาที่ใฝ่ในศีลใฝ่ในธรรม